สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ในสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีวิธีการแนะนำเคล็ดลับ กัน มาแชร์กันอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการแชร์รูปภาพจากแอปพลิเคชัน Messenger ของ Facebook แชร์ไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ กันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Messenger กันเลยครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราทำการคลิก แอปพลิเคชัน Messenger กันเข้าไปแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปเลือกในส่วนของแชทนะครับ ที่เราจะต้องการจะแชร์รูปภาพออกไปนะครับ เมื่อเราเลือกแชทได้แล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาในแชทแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกรูปภาพ ที่เราจะต้องการแชร์นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะสามารถเอ่อเลือกได้เพียงรูปภาพนะครับ ส่วนข้อความยัง ไม่สามารถที่จะทำการแชร์เข้าไปได้นะครับ เมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิก ที่รูปภาพขึ้นมานะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรา เลือกไปที่มอนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เมื่อเราเลือกมอแล้วนะครับ ก็จะมี pop up ขึ้นมานะครับ ก็ ให้เราทำการแชร์ไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ กันนะครับ เมื่อเราเลือกไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะเลือกแชทนะครับ ที่เราจะต้องการ แชร์รูปภาพไปนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ติ๊กเครื่องหมายใน ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านท้ายของแชทนะครับ ตามรูปภาพนะครับ เมื่อเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะทำการ แชร์ เมสเสจออกไปนะครับ เมื่อแชร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบกันนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีรูปภาพนะครับ ที่เราได้ทำการแชร์ออกมาจากแอปพลิเคชัน Messenger นะครับ ออกมา แล้วก็จะได้ทำการแชร์มาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ